สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Alexis ธนาพรรังกาปานีนะคะ เจ้าของบริษัท Asia Medicare Group Company ซึ่งบริษัทของเราเป็นบริษัท Referral Office ให้กับโรงพยาบาลชั้นนำ ห้าสิบห้า โรงพยาบาลนะคะ วันนี้อเล็กอยู่กับอาจารย์สัญชัยวิโรจน์แสงทอง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทางเดินปัสสาวะและต่อมลูกหมาก โรงพยาบาล บี เอ็น เอช วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง เรื่องง่ายๆที่ผู้ชายควรรู้นะคะ แล้ววันนี้เรามาพบกับคุณหมอกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอเล็ก
สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอระดับ top doctor วันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติมาที่นี่ครับ
ค่ะ อาจารย์สัญชัยคะ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอย่างเงี้ยค่ะ รบกวนให้นิยามคำนี้หน่อยค่ะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับผมว่าทุกๆคนเนี่ยควรจะต้องดูแลสุขภาพแบบทุกรอบด้านนะครับรอบด้านดูแลให้ครบไม่ใช่ว่าจะต้องดูเฉพาะอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเพราะจริงๆร่างกายเราเนี่ยสัมพันธ์กันหมด
อืม อ๋อ
นะครับเราก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยดูแลแบบองค์รวมนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพดีแต่ว่าสุขภาพดีเริ่มที่ตัวคุณเองแล้วเราต้องดูจากข้างในออกไปข้างนอก
อ๋อ ส่วนอีกคำถามหนึ่งที่ผู้ชมอยากรู้มากๆเลย ในแต่ละวัยอย่างเงี้ยค่ะ เรามีการดูแลยังไงบ้างอะคะสำหรับเพศชาย
ครับผมสำหรับคุณผู้ชายเนี่ยผมว่าแบ่งเป็นสามระยะนะฮะวัยรุ่นวัยทำงานแล้วก็วัยสูงอายุนะครับผมจริงๆผมมองว่าวัยรุ่นเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะของการป้องกัน
ค่ะ อ๋อ ป้องกัน
นะครับทำอย่างไรก็ได้ให้สุขภาพดีโดยที่เราเน้นการป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากโรคติดต่อก็ได้
อืม โอเค
อันนี้ถ้าเราป้องกันได้ดีสุขภาพก็จะดี
โอเค
นะครับ มาระดับที่สองถ้าเป็นเรื่องคนในวัยทำงานสิ่งที่ต้องสนใจและโฟกัสผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเพราะว่าคนทำงานเนี่ยอยู่วัยทำงานเนี่ยไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเพราะมุ่งแต่การทำงาน
ใช่
แล้วลืมดูแลตัวเอง
โอ
ซึ่งการตรวจสุขภาพเนี่ยสำคัญมากๆแล้วหลายๆท่านพลาดตรงนั้นไปไม่ได้ตรวจสุขภาพแล้วเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมัวแต่ทำงานเพราะว่ากำลังกำลังโฟกัสการทำงานจนลืมดูแลสุขภาพตัวเองซึ่งจริงๆเป็นวัยที่ควรจะต้องเมนเทนไอ้สิ่งที่เรามีให้ได้ต่อไปเนี่ยยาวๆ
้ มัวแต่ทำงานเยอะมาก เข้าใจแล้ว
สุขภาพที่แข็งแรงอยู่จากวัยรุ่นสู่วัยทำงาน
ใช่ไม่ให้แบบเสื่อมโทรมมากเกินไปอืม
ใช่ครับซึ่งวัยนี้เป็นวัยที่สำคัญ
อืม
นะฮะส่วนอีกวัยหนึ่งคือวัยสูงอายุวัยสูงอายุเนี่ยจะเข้าสู่โหมดของการดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นการต่อเติมเสริมสร้างและซ่อมแซม
อ๋อค่ะ
อ่าในส่วนที่สึกหรอไปส่วนที่เสื่อมลงไปจากอายุนะครับก็การตรวจสุขภาพก็สำคัญแล้วก็รวมไปถึงการรักษา
ค่ะ เออ
ร่างกาย
แล้วในส่วนของอ่าเพศชายเนี่ยค่ะการตรวจฮอร์โมนแล้วก็เราสมควรตรวจเมื่อไหร่อย่างนี้ดีกว่า
ครับผมมองว่าจริงๆถ้าจะตรวจสุขภาพเพื่อเช็คฮอร์โมนเนี่ยมันทำได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเป็นในรายๆไปเนี่ยก็ดูว่าท่านนั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่าเช่น
อ่าโอเคค่ะ อื ม
เมื่อถึงวัยหนึ่งแล้วรู้สึกว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป
โอเค
ความต้องการเปลี่ยนไป
โอเค
หรือว่ารู้สึกสุขภาพมันไม่ค่อยดีอ้วนขึ้น
ค่ะ
อ่ามีปัญหาเรื่องอารมณ์คุมไม่ได้ อันนี้อาจจะเป็นไซน์แรกๆที่ว่าเอ๊ะฮอร์โมนเปลี่ยนผิดปกติหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วอย่างเงี้ยเราถึงจะไปเช็คฮอร์โมนนะครับซึ่งการเช็คฮอร์โมนก็ง่ายมากตรวจฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนควรจะตรวจตอนเช้า
โอเค ตอนเช้าตรู่โอ้
ใช่ครับช่วงเวลาเช้ามันเป็นช่วงเวลาที่ฮอร์โมนขึ้นสูงสุด
อ๋อ
จะเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการตรวจ
เหมือนเราตรวจเบาหวานความดันคล้ายๆกันเหมือนกัน
ใช่เบาหวานต้องอดอาหารแต่ฮอร์โมนไม่ต้องอดอาหารแต่ขอให้ตรวจตอนเช้า
ตอนเช้าตรู่นะคะใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะที่ข้องใจมากเลยก็คือโรคที่มักพบในผู้ชายส่วนใหญ่อะค่ะคือโรคอะไรคะคุณหมอ
เอ่อผมมองว่าก็คงมีสองเรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกคงเป็นหลีกหนีไม่พ้นเรื่องสมรรถภาพ
สมรรถภาพทางเพศ
อ่าคุณผู้ชายก็อาจจะมีความ สนใจเรื่องสมรรถภาพหรือความเป็นห่วงเรื่องสมรรถภาพนะครับผมเอ่อเป็นปัญหาที่เราพบได้เยอะเหมือนกันบางท่านไม่มีปัญหาเลยบางท่านไม่เคยมีปัญหาแล้วอยู่ๆก็มีปัญหา
เป็น ค่ะ อยู่ๆก็แบบเกิดขึ้นได้ทันทีโอเค
เกิดเกิดขึ้นได้ใช่ครับซึ่งอันนี้ถ้าเราดูแลด้วยดูแลสุขภาพดีๆดูแลตัวเองดีๆมักจะโอเคนะครับเราก็จะนำเหมือนเดิมครับนำตรวจฮอร์โมนตรวจสุขภาพร่างกายตรวจโรคประจำตัวเพื่อดูว่าจริงๆแล้วสุขภาพคุณโอเคไหมแล้วสมรรถภาพคุณก็จะไปตามผลแลบที่ออกมา
อืม อืม อ๋อ โอเค
นะครับเรื่องที่สองที่เจอบ่อยๆเมื่ออายุมากขึ้นไปสู่วัยเริ่มสูงวัยก็จะเป็นปัญหาเรื่องการปัสสาวะนะครับว่าเป็นเรื่องของต่อมลูกหมาก
อ๋อปัสสาวะขัดอืม
ใช่ปัสสาวะลำบากตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อย แล้วก็อาจจะต้องเบ่งในการปัสสาวะซึ่งก็เป็นปัญหาต่อมลูกหมากโตในผู้ชายซึ่งพบกันเยอะมากครับ
อ๋อก็คือถ้าอายุมากขึ้นก็จะเกิดปัญหาภาวะเหล่านี้ตามมา
ใช่ครับถ้าตัวเลขทางสถิติเนี่ยผู้ชายอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ย พบว่ามีต่อมลูกหมากโตประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
อันนี้ถ้าพูดถึงก็คือสถิติของผู้ชายในในกลุ่มอาเซียนเราหรือว่ากลุ่มยุโรปหรือว่ายังไงนะ
จริงๆเป็นสถิติทั่วโลกเลยครับเป็นคุณผู้ชายทั่วโลก
อ๋อหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ใช่ครับหกสิบ หกสิบปีเจอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบปีเจอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขคร่าวๆประมาณนี้
ถือว่าสูงมากเลยค่ะท่าน
ถือว่าสูงมากใช่ครับ
ค่ะที่เชื่อมโยงมาจากคำถามเมื่อกี้อะค่ะสมมุติว่าโรคต่อมลูกหมากโตเงี้ยค่ะก็คือมีสาเหตุหรือว่ามีอาการยังไงบ้างอะคะเบื้องต้น
ครับสาเหตุเนี่ยเรายังไม่ทราบแน่ชัดเราเชื่อว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศชายอยู่แล้วที่ทำให้ผู้ชายต่อมลูกหมากโตแต่ว่าเนื่องจากเป็นโรคที่เราพบบ่อยพบเยอะนะครับอาการที่เรา
อืม
จะพอจะทราบได้อย่างเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชายที่อายุเยอะ ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยครับส่วนมากจะมาด้วยอาการปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อยอันดับหนึ่งเลย
นะครับ เริ่มใช่ปัสสาวะบ่อยเริ่มรู้สึกว่าอั้นปัสสาวะได้ยากขึ้นนะครับต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน
กลางคืน
ใช่แล้วถ้าเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเริ่มจะปัสสาวะลำบากอ่าเริ่มจะต้องเบ่ง
อ๋อ อ๋อ
แล้วมีปัญหาในการปัสสาวะเพราะว่าต่อมลูกหมากเนี่ยมันไปขวางทางออกของ ปัสสาวะ
โอเคอันนี้คือสามสาเหตุหลักเลยนะคะที่เราจะแบบเห็นได้ชัดเจนเลยเพราะว่าเราเริ่มเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วอย่างนี้ค่ะทุกท่าน ค่ะในส่วนของการวินิจฉัยล่ะคะอาจารย์
ต่อมลูกหมากโตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การวินิจฉัยเนี่ยเราก็จะมีการวินิจฉัยที่เป็นมาตรฐานนะครับโดยปกติอายุห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยเราจะตรวจ screening เรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากก่อน
อืม
อันนี้ตรวจเลือด
อ๋อ
ตรวจเลือดดูค่า พี เอส เอ ครับ
ดูค่า พี เอส เอ ก่อน
ใช่ครับเราจะตรวจตอนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปตรวจปีละครั้งนะครับอย่างที่สองนี่จะดูขนาดต่อมลูกหมากนะครับ
อ๋อ ขนาดของต่อมลูกหมาก
การตรวจขนาดต่อมลูกหมากเนี่ยหลายๆท่านจะกลัว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเคยหลายๆท่านฟังที่ทุกคนเล่าจะต้องโดนล้วงทวารหนัก
อ๋อ
เพื่อที่ไปคลำดูว่าต่อมลูกหมากโตหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันเป็นมาตรฐานนะครับอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจริงๆทุกท่านก็ต้องโดนตรวจเพื่อที่จะดูขนาด
โอเค อ๋อ
ศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะจะบอกขนาดได้ว่าโตไม่โตนะครับ option อีกอันหนึ่งที่สามารถทำได้คือทำทำอัลตราซาวด์
ได้ค่ะ อัลตราซาวด์ดู
การทำอัลตราซาวด์ก็พอจะดูขนาดได้เหมือนกันอ่าก็จะบอกกายภาพว่าลักษณะของลูกหมากเป็นอย่างไร
อืม โอเค
นะครับอีกอันหนึ่งที่ดูก็อาจจะตรวจปัสสาวะครับเพื่อดูว่ามีเลือดปนมีการติดเชื้อหรือเปล่าอันนี้เป็นมาตรฐาน
ก็คือสี่อย่างมาตรฐาน standard หลักๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของการรักษาของโรงพยาบาล บี เอ็น เอช เราอะคะที่อาจารย์กำลังทำอยู่ในส่วนตอนนี้
ครับเอ่อตอนนี้การรักษาต่อมลูกหมากโตเนี่ยเรามีมานานมากแล้วรักษากันมาตั้งแต่หลายสิบปีนะครับสมัยก่อนการรักษาเป็นการรักษาโดยการผ่าตัดก็คือเป็นการผ่าตัดแบบขูดหรือคว้านต่อมลูกหมากนะครับ
ค่ะ อืม ผ่าตัด โอเค
ผมอธิบายง่ายๆว่าต่อมลูกหมากเราเนี่ยมันเหมือนโดนัทโดนัทมีรูตรงกลาง
ก้อนโดนัท โอเค
อ่าพอเนี้ยโดนัทเยอะขึ้นรูโดนัทก็เล็กลง
โอเค
ถ้านึกถึงว่าโดนัทอ้วนๆเนี่ยรูตรงกลางก็จะเล็ก
ใช่ค่ะใช่
อ่าพอรูเล็กปุ๊บเนี่ยทำให้ปัสสาวะออกยาก
อื
สมัยก่อนวิธีรักษาก็คือเอากล้องเข้าไปแล้วก็ไปคว้านโดนัทนั่นแหละครับ
ม เจ็บไหมคะอาจารย์ก็คือแบบอาการ
ให้รูมันกว้างขึ้นก็ ถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่เสียเลือดเยอะใช้เวลาผ่าตัดนาน
อ๋อ แล้วต้องมีการดมยาอะไรอย่างนี้ไหม
ต้องดมยาสลบใช่ครับต้องนอนโรงพยาบาลนะฮะข้อดีของเราปัจจุบันเนี่ย
ต้องดมยาสลบ โอ้ อืม
มีการรักษาโดยการทำเขาเรียกว่า minimal invasive นะครับก็คือการรักษาแบบที่ไม่ต้องผ่าตัด
อ๋อ น่าสนใจมากๆเลยค่ะอาจารย์
นะครับ เรา ใช้วิธีสอดท่อเข้าไปสองกล้องเข้าไปนะครับแล้วเราทำได้สองแบบนะฮะหลักการก็เหมือนเดิมต้องการที่จะให้รูโดนัทเนี่ยมันกว้างขึ้นใช่ไหมครับให้ให้ขยายขึ้นให้ปัสสาวะได้ง่ายขึ้น
ขยายขึ้น ค่ะ
วิธีแรกเนี่ยเราใช้ไอ้น้ำนะฮะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วเพราะว่าเริ่มเข้ามาในเมืองไทยได้สักระยะหนึ่ง
อ๋อ ระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะประมาณกี่ปีอะคะอาจารย์ที่
ใช่ครับไอ้น้ำเนี่ย สักสองปีได้ครับ
สองปีเนาะ
ครับผมไอ้น้ำเนี่ยเรียกว่า Rezum
อืม
นะการทำไอ้น้ำก็คือใช้ไอ้น้ำร้อนเข้าไปทำลายเนื้อต่อมลูกหมากให้มันฝ่อลง
อ๋อ
พอตัวเนื้อต่อมลูกหมากฝ่อลงช่องมันก็เปิดกว้างขึ้นทำให้ปัสสาวะได้โล่งขึ้นนะครับอันนี้ก็
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นการรักษาด้วยต่อมเป็นการรักษาต่อมลูกหมากด้วยไอ้น้ำอย่างที่สองที่เรามีนะครับเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างใหม่แล้วเราเป็นที่แรกในเอเชียที่สามารถทำได้นะฮะอันนี้เรียกว่า
โอเค อืม
iTind
ไอทิน
ครับผม iTind เนี่ยลักษณะมันจะเป็นอุปกรณ์ที่เข้าไปถ่างขยายเป็นขดลวดอะครับเพื่อเข้าไปถ่างขยายต่อมลูกหมากก็คล้ายๆกับขยายรูโดนัทเนี่ยให้มันกว้างขึ้นก็จะทำให้ปัสสาวะได้โล่งขึ้น
อ๋อ แต่ด้วยตัวขนาดของตัวไอทินนะคะ ก็คือขดลวดเล็กกว่า
เล็ก
เออา
จริงๆถ้าพูดง่ายๆคือการรักษาด้วย iTind เนี่ยไม่ได้สามารถทำได้ทุกรายถ้าต่อมลูกหมากโตมากเกินไปอาจจะทำไม่ได้แล้ว
อ๋ออารมณ์เหมือนเราทำเลสิกอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ต้องเลือกเป็นเฉพาะเคส ใช่มันก็จะมี limit
ใช่ โอเคว่าแบบค่า
ใช่แต่
power สายตาเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกัน
คล้ายๆกันแต่ว่าถ้า
โอเค comparison
ข้อดีของเราคือเรามีทั้งสองอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ยท่านไหนที่เหมาะกับต่อมเล็กที่พอจะทำ iTind ได้ทำ iTind ก็มีประโยชน์
ค่ะ
iTind เนี่ยอุปกรณ์ใส่ไว้แค่เจ็ดวันแล้วก็นำออก
อ๋อ
นะครับ เราไปสู้
แล้วตัว อันอันรายการแรกอะค่ะ
อ่า Rezum ก็ทำเสร็จปุ๊บใส่ท่อไว้เจ็ดวัน
ไปส่ง เจ็ดวันอืมระยะเวลาพอๆกัน
คล้ายๆกันใช่ครับก็ต้องมีอุปกรณ์ในตัว พอๆกันซึ่งทั้งสองแบบนี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลทำเสร็จกลับบ้านได้เลยใช้เวลาทำประมาณ
โอเค อืม อ๋อ
สิบถึงสิบห้า นาทีแทบไม่เสียเลือดก็ถือว่าเป็น
ถือว่าเป็น day case เลยนะคะทุกท่าน
ใช่ครับใช่ครับก็ได้ผลค่อนข้างดีแล้วที่โรงพยาบาลเราก็ทำไปหลายเคสแล้วน่าจะเกินร้อยเคสแล้วก็ถือว่าได้ผลดีทุกๆท่านทุกท่านทุกท่านที่ทำเลยครับ
อืม ก็คือ result นี่คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ออกมา
เลย
ผลค่อนข้างดีทุกคนค่อนข้าง happy ใช่ครับ
ผลค่อนข้างดี ค่ะโอเคอันนี้ก็คือเราพูดถึงแน่นของการรักษาต่อมลูกหมากโตไปแล้วในส่วนสองแบบนะคะที่คุณหมอได้พูดไปเมื่อกี้นะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์สัญชัยมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางเราอเล็กซิสนะคะจาก Asia Medicare Group นะคะของเราก็เป็น one stop service นะคะให้กับผู้ป่วยทั่วโลกที่มารักษาที่เมืองไทยนะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ